สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เป็นเวลาจะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็กำลัง ไม่น่าจะกำลังแล้วค่ะ เข้านอนกันแล้วนะคะ พี่แอมก็หาจังหวะที่จะไปเซอร์ไพรส์งานวันเกิดนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นงานวันเกิดของน้องโลโก้นะคะ เพราะว่าตอนแรกเด็กๆจะกำลังตื่นเต้นกันว่าพี่แอมจะมาตอนไหน วันนี้พี่แอมก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ในก่อนนอนนะคะ เพราะว่าแผนพี่แอมจะได้เนียนที่สุด วันนี้โค้ชตู้ไป กำกับ โค้ชตู้ไปกำกับให้เด็กๆเข้านอนให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์โลโก้กันค่ะ โลโก้ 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เอาเขาตัวเธอหน่อย Happy birthday to you.
เพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆมาเร็ว
เพื่อนๆลงมาแล้วลูก Happy birthday
แล้วก็เดินมาตรงนี้
to you. เราก็เพิ่งตื่นนอน Happy birthday to you.
เอาน้องนกรมาถือน้องนกรมาถือให้เพื่อนเร็ว
อ่ะเดี๋ยวนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้โอ้ รู้สึกว่าจะเหงาเหงาเพิ่งตื่นนอนกันนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. โอเคเป่าเค้กลูก
กำลังหลับเลย ไม่รู้เหรอว่า
เป็นไง เป็นไงพี่แอมเนียนไหม
เนียนครับผมว่าพี่แอมเนียนตั้งแต่บอกว่าดู20 นาทีแล้วก็เข้านอนเลยนะ ผมกำลังนอนคิดอยู่เอ้า
อะไร
ผมโลโก้พี่แอมไม่เอาเค้กผมคุยกับโลโก้แล้วก็วันนี้ไม่ได้จัดหรอกเอาไปมา Happy
สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ
งงไม่
ตอนแรกรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่า
งงครับ
งง <laughs> นึกว่าพี่แอมหรือนึกว่าพี่แอมเพิ่มไม่มีใครให้เป่าเค้กแล้วใช่ไหม
ผมนึกว่า Happy Birthday
<laughs> ขอให้ตั้งใจซ้อมบอลนะคะ ขอให้ คนที่เราตั้งใจทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างค่ะ สุขสันต์วันเกิดจ้าโลโก้ค่ะ